ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันจันทร์ที่ 18 มีนาคม 2567 วันที่ 18 มีนาคม 2567 นายมนชัยวิวัฒนาถนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกมอบหมายให้นายชวลิตชัยกูลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนางศรีไพรโกธรรมปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก นำหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการในสังกัดร่วมพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะและถวายราชสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2567 ณ บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก นางสาวสุดารัตน์หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า ในวันที่ 18 มีนาคม 2567 ได้กำหนดลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อสำรวจการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่ วัดห้วยปลากั้งที่มี2แลนด์มาร์คสำคัญคือเจดีย์พบโชคและเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย พร้อมกับไปชมหาดเชียงรายหรือพัทยาน้อยซึ่งเป็นหาดทรายที่มีตลิ่งทอดยาวตามแนวลำน้ำกกมีลักษณะคล้ายหาดทรายทะเลพร้อมกับเดินทางไปชุมชนปางควายบ้านใหม่นาวาตำบลห้วยสักเพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและพบปะผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ วันจันทร์ที่ 18 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานพิธีเปิดหลักสูตรสืบสวนคดีอาญาขั้นพิเศษกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยมีพลตำรวจโททิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะผู้อำนวยการฝึกอบรม พลตำรวจตรีนพสินธุ์ ภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล พร้อมผู้เข้ารับการฝึกอบรม 30 คนร่วมพิธีเปิดณห้องประชุมอัจฉริยะชั้น 4 กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล วันที่ 18 มีนาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอก ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พลตำรวจตรีชยานนท์มีสติ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พลตำรวจตรีธรรมนูญชววนิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี นายนิยมช่างพินิจผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ว่าที่ร้อยตรีอากาศปานแย้ม นักวิเคราะห์นโยบายและแผนเชี่ยวชาญพลตรีอาทิตย์ม่วงเล็ก และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดทีมลำเลียงสองเทพเมืองคอนจับกุมผู้ต้องหา2คนยึดยาบ้า10 ล้านเม็ดณตำรวจภูธรภาค 1ก่อนถูกนำออกขายสู่ท้องตลาดจะมีมูลค่าสูงถึงประมาณ300 ล้านบาท สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา 1 ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขา 3 เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456